รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
ไม่ค่อยชอบรู้สึกรำคาญเวลาผู้ชายอุ๊ยเวลาผู้หญิงมาคือแบบผู้ชายจะมองอย่างเดียวเลยเหมือนไม่เห็นมีกระเทยอยู่ในเรือนจำเลยค่ะ <laughs> บางทีตอนแรกมีแฟนแล้วแฟนเราดูผู้หญิงเนี้ยรู้สึกน้อยใจอย่างก็ไม่รู้เทศกาลสงกรานต์ทีก็จะเป็นแบบว่าพวกผู้ชายจะจับพวกกระเทยมาแก้ผ้า ลากใต้ตึกเลยเอาน้ำปลาราดหัวมั่งอะไรมั่งโดนข้าวหมงข้าวหมูโอ้ยเละไปหมดพี่ก็ต้องยอมอ่ะวันสงกรานต์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทางช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับ กด Subscribe ได้ยังถ้ายังกดเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับนักโทษหญิงนะครับ ที่ติดคุกทั้งหมด สอง รอบนะครับ รอบที่หนึ่งเนี่ยติดมา สอง ปี หก เดือน หลังจากนั้นก็ออกมาจากเรือนจำประมาณ หก ปี แล้วเขาเข้าไปติดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ สาม ปี เก้า เดือน ที่เรือนจำพิเศษ ธนบุรีนะครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณดวงยี่หวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดทั้งหมดเนี่ยห้าปีกว่า
ค่ะ
จะมีติดรอบที่สามไหมอะ
ไม่แล้วนะคะ
เข็ดแล้ว
เข็ดแล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดไปเจอผู้ชายแล้วผู้ชายเขาค้ายา เราจะไปค้ากับเขาอีกไหมอะ
ไม่แล้วค่ะ
ชัวร์นะ
ค่ะ
รับปากแล้ว
อยากสวยอยากออกมาสวยอยากออกแบบว่าอยากมีเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะตอนนี้
คือ อยากสวยอยากมีเหมือนคนอื่น
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงอะ
ก็คือเห็นคนอื่นเขามีนมก็อยากมีนมช่วงคือรอบที่แล้วที่โดนที่โดนมามาคือไม่มีอะไรเลยค่ะ
หลังจากที่ออกมาจากเรือนจำรอบนี้เราก็เลยไปทำนม
ค่ะทำนมทำหน้าใหม่ทำจมูก
ท ทำนมทำหน้าใหม่ทำจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยแบบนี้แล้วจะไม่กลับไปเรือนจำแล้ว
ค่ะ ไม่แล้วค่ะ
อืมถ้ากลับไปเรือนจำสภาพแบบนี้จะเป็นยังไงอ่ะพี่อยากรู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<laughs> ก็น่าจะแบบว่าก็น่าจะคุกแตกมั้งค่ะพี่
ม จ้ารอบที่แล้วที่เข้าไปอยู่ก็มีแฟนเยอะเนอะยังไม่มีนมเนอะแต่คราวนี้ถ้าติดตอนนี้คุกแตก
ค่ะน่าจะแตกได้เลยค่ะ
อยากเข้าไปอยู่นะจ๊ะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะ ทีนี้เรื่องของคุณดวงยี่หว่าเนี่ยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมีสามีสามคนคนแรกคือพี่หนึ่งที่เจอกัน
ค่ะ
แล้วก็ เป็นแฟนกันเพราะเป็นขาใหญ่อยู่ด้วยกันมาสองปีในเรือนจำแล้วก็หลังจากนั้นก็ออกจากเรือนจำมาเป็นแฟนกันอีกหกปีแล้วก็ถูกจับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สามีคนที่สองก็คือชื่อโอ๊ต
ค่ะ
สามีคนที่สามก็คือปีเตอร์
ค่ะ
ปีเตอร์ถูกอุ้มไป
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่มีใครมาดูแลเราแล้วอะ
ค่ะ
แล้วทำยังไงเรามาเจอเราต้องหาคนที่สี่
ค่ะ
คนที่สี่คือใคร
จอมค่ะ
ชื่อจอมไปเจอเขาได้ยังไงอะฮะ
ก็เขาเป็นจ่าฝึกค่ะ
จ่าฝึกเขาเป็นนักโทษแต่ได้รับตำแหน่งจ่าฝึก
ค่ะ ค่ะใช่
แล้ว
แล้วแต่หน้าเขาก็ไม่หล่อหรอกค่ะ
หน้าเขาไม่หล่อ
แต่เขามีเงิน
แต่เขามีเงิน
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาดูยี่หว่าชอบคนหล่อไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะก็คือขอให้หน้าตาดีหน่อยหนึ่งก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนนี้หน้าตาดีหน่อยหนึ่งไหม
ไม่ค่ะ <chuckles>
ไม่ดีเลย
ค่ะ
ขี้เหร่
ขี้เหร่ค่ะ
แต่ไม่มีเงิน
ค่ะ ก็คือ
สาวสองจำไปจำใจต้องเอา
ค่ะใช่
มันจำเป็นหรอ
มันจำเป็นจริงๆค่ะ
ของมันต้องมีเงินเนาะ
ค่ะ
เขารู้ไหมว่าเราเลือกเพราะเงินน่ะ
ก็บางทีเขาก็รู้นะ <laughs> ใช่ค่ะเขาก็รู้ว่าเออที่เราสั่งๆไปคือ
เขารู้หรอจริง
ก็เพราะเรื่องนี้
ก็เพราะเงิน
ค่ะ
อืมแล้ว เขามาจีบเราหรือยังไง
เขามาจีบเราค่ะ
ด้วยวาจาด้วยคำพูดว่า
ด้วยเงินก่อนเลยค่ะ
เอ้ย
คือถามชื่อแค่ชื่อเราว่าเราชื่ออะไรชื่อแล้วก็เราบอกว่าชื่อปฐมพงษ์บางใหญ่
เร็ว
อีกวันหนึ่งคือเขาให้ญาติส่งเงินมาให้เองเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว คือพออีกอาทิตย์หนึ่งก็ประกาศเรียกเซ็นธนาณัติชื่อปฐมพงษ์บางใหญ่รับธนาณัติสองพันบาท
อืม
พอเราเดินไปเซ็นอุ้ยเงินใครเข้ามาเขาก็เดินเข้ามาบอกเลยว่าส่งเงินมาให้นะสองพัน
เออแล้วเราไง
แล้วอุ๊ย อยากได้แล้ว <laughs> พวกคนเปย์ๆเราก็อยากได้
เออ
อืม
แล้วบอกกับเขาว่า
แล้วก็บอกว่าอืมถ้าส่งแบบเนี้ยก็คุยกันได้นะ
อุ้ยถ้าสำเนียงแบบนี้ก็คุยกันได้
<laughs> ใช่
อืมเขาอยากคุยด้วยหน่อยนึง
<laughs>
แล้วจากนั้นล่ะ
ก็คุยกันคบกันค่ะ
คบกันอยู่แดนเดียวกันไหม
ค่ะ อยู่แดนเดียวกันค่ะ
อ๋อก็เป็นแฟนกัน
ค่ะ
พอถ้าเป็นแฟนกันก็หมายถึงว่าต่อจากนั้นเนี่ยคนอื่นอย่ามายุ่งกับเราแล้ว
ใช่ค่ะเพราะเราก็ใกล้จะปล่อยแล้วตอนนั้น
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเหลือเท่าไหร่ถึงจะปล่อย
เหลือประมาณโทษอีกประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนค่ะ
สามเดือนกว่าสี่เดือนแต่ของมันต้องมีนะเราก็ต้องมีแฟนเนอะ
ใช่ค่ะ
อืมจนถึงนาทีสุดท้ายเนอะ
ใช่ค่ะ
เขาดูแลเราดีไหม
ดูแลดีค่ะคนนี้ก็ดูแลดี
เขาดูแลอะไรมั่งอะฮะ
ทุกอย่างค่ะ
เขาถูก
ทุกอย่างก็คือทุกอย่างจริงๆคือของอะไรที่มันมีเบิกใหม่ๆก็คือข้างในเรือนจำมีของใหม่ๆคือหนูก็จะมีเหมือนเขาเลย
อ๋อถ้ามีของใหม่เข้ามาหนูต้องมีเลยเช่นอะไรมั่งอะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือพวกครีมซิต้าใหม่ๆขวดละสองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ก็คือถ้าญาติมาเยี่ยมคือสั่งเลยค่ะ
อืมครีมบำรุงผิวมาให้
ครีมพรของซากุระอะไรอย่างเงี้ยสีชมพูก็คือใหม่ๆเลยคือกระเทยอยากได้กันเราก็มีก่อนเลย
อ๋อก็เป็นที่อิจฉาของสาวสองในเรือนจำเลย
ค่ะ
อืมเขาหมั่นไส้มา
เขาก็ไม่หมั่นไส้กันนะคะพี่บางทีแต่ อีกมุมมุมหนึ่งก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาหมั่นไส้เราหรือเปล่า
มันก็ต้องมีเสียงแบบว่าเมาว่าตามภาษาสาวสองว่าว่าอีนี่ไม่ว่างเลยเนาะพอหมดคนนี้ก็มาอีกคนนึงอะไรเงี้ยมีอย่างนี้มามีคนก็พูดอย่างนี้ป่ะ
มันก็ต้องมีบ้างค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงแคร์มะ
ก็เฉยๆหนูไม่แคร์อยู่แล้ว
ไม่สนใช่ไหม
ใช่เพราะเขาไม่ได้มาให้หนูกิน
อืมแล้วหนูอยู่ในเรือนจำเนี่ยสาวสองที่ในเรือนจำเนี่ยเป็นเพื่อนกันไหม
เพื่อนกันค่ะ
ไม่มีหมั่นไส้ไปตบกัน
ก็มีเป็น ก็มีกันเป็นกลุ่มๆนะคะพูดถึง
ในในแดนที่ที่ดวงยี่หวาอยู่เนี่ยมีผู้ชายอยู่กี่คนนะ
ค่ะ พันพันเออเป็นพันกว่าคนเลยค่ะ
เป็นพันคน
ค่ะ
มีสาวสองกี่คน
สามสิบกว่าคนค่ะ
สามสิบกว่าคนสามสิบกว่าคนที่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเดียวที่ดวงยี่หวารักเนี่ยมีกี่คน
แก๊งหนูก็จะมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนค่ะ
สิบกว่าคนส่วนอีกสิบกว่าคนที่เหลือก็อยู่อีกแก๊งหนึ่ง
ค่ะ อีกแก๊งหนึ่งค่ะ
สองแก๊งตบกันไหม
ก็มีทะเลาะกันแต่ไม่ได้ตบกันค่ะ
อ๋อ และในแก๊งที่อยู่เนี่ยดวงยี่หวาถือว่าเป็นแม่มะ
ก็ลองจากเขาแค่คนเดียวค่ะ
รองจากใคร
ลองจากแม่สิแค่คนเดียว
แม่สี่อ๋อแม่สี่นี่คือเป็นเป็นแม่ใหญ่ในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะในกลุ่มหนู
อืมแล้วรองมาก็เป็นดวงยี่หวา
ใช่ค่ะ
แม่สี่เขาต้องดูแลใครมั่งยังไง
ก็คือใครขาดเหลืออะไรไปคุยกับเขาเขาหาให้ได้หมด
อ๋อเขาแล้วแม่สี่เขามีมีคนดูแลเขามาเป็นผู้ชายดูแลเขามา
เขาก็มีค่ะเขาเขาสวยอะค่ะ
เขาสวยเขาสวยกว่า
ค่ะ สวยกว่าค่ะ
อ๋อเขาก็มีแบบผู้ชายดูแล
ค่ะ
อ๋อผู้ชายดูแลเขา หล่อไหม
ก็หล่อเหมือนกันค่ะ
แย่งได้ไหม
เราเราไม่แย่งของแม่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ อันนี้ทำจริงไม่ได้เกี่ยวให้ตีกันนะเออสมมติว่ามีคนแบบว่ามีการแย่งกันมาพี่ถามจริงๆใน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 เรือนจำแบบว่าแม่แฟนแม่หล่อจริงขอกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าเขาแอบกินกันอย่างเงี้ยก็ถ้าแม่ไม่รู้ก็แอบกินได้ค่ะ
อ๋อถ้าแม่รู้แอบกินได้แต่ถ้าแม่รู้แม่เอาแม่เอาเรื่อง
<laughs> ใช่ ก็เอาเรื่องแน่นอน
มีใครกล้าไปแอบกินของแม่หรอ
ก็ไม่มีนะคะพูดถึง แต่ก็มีแอบแค่คุยกันส่งสายตาให้กันอะไรเงี้ยก็มี
อืมแล้วถามจริงๆมีใครไปแอบกินของของ ดวงยี่หว่าไหม
อันนี้ถ้าพูดตรงๆคือไม่กล้ามีนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาจะรู้ <laughs> รู้อยู่ว่าคือไม่กล้ามายุ่งของของหนูอยู่แล้ว
ก็ของของหนูหนูบอกมันไม่หล่ออ่ะ
อ๋อถ้าเป็นคนคนคนล่าสุดก็มีใครเขามากินของหนูหรอกพี่ <laughs> ก็มันไม่หล่ออ่ะ
ทำไมอ่ะ มันไม่หล่อ
ใช่
อ๋อสาวสองเขาก็เลือกเขาก็ไม่อยากกิน่
ใช
อืมแต่ที่ผ่านมามีคนหล่อนี่ใช่ไหมคนที่หล่อชื่อโอ๊ตนี่คนที่สอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็หึง
อันนี้ก็คือเราก็หึงค่ะเพราะเขาหล่อมากจริง
แล้วมีใครมา มาวุ่นวายกับโอ๊ตมาตอนที่ตอนที่เราเป็นแฟนกับโอ๊ตคนที่สองอะ
ก็มีนะคะก็มีมาคุยเอลแอลกันอะไรเงี้ยพอเราไม่อยู่เงี้ยเหมือนเราออกไปเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาคุยกับแฟนเราอะไรเงี้ย
เรารู้ไหม
ก็รู้เราเข้ามาก็จะมีคนบอกเนี่ยโอ๊ตแอบไปคุยกันนะอะไรเงี้ย
แล้วเธอทำไง
ก็ เดินตามไปเลยเดินไปถามเลยว่าคุยอะไรกัน
เออแล้วไง
เขาก็บอกคุยกันเล่นๆถามเฉยๆบอกแล้วต่อต่อหน้าทำไมไม่คุยล่ะอะไรเงี้ยเออพอฉันไม่อยู่แอบคุยกันอย่างเงี้ย
อืม เออ
โอ้โหอย่าบ้าให้มากเลยก็ พอผู้ชายด่าเราเราก็อ่อนแล้วจริงว่าพี่
อ๋ออย่าบ้ายมากนะอ๋อ
<laughs> เหมือนอ้อนเราอย่างเงี้ยอืมแบบไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอ๊ตเขาบอกอย่าคิดมาก
อืม ค่ะ
เออทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่คุณนุ้งยี่หว่าพูดว่าในฐานะที่เราเป็นสาวสองเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยแต่ในกิจกรรมของเรือนจำเนี่ยมันจะมี มันจะมีแบบว่าเบลล่าบ้านใหญ่อย่างเงี้ยหรือโซฟิยาเนี่ยนักโทษหญิงเนี่ยที่จะต้องมีกิจกรรมเข้ามา อยู่ในนักโทษในแดนนักโทษชายเนี่ยเวลาที่นักโทษสาวเขาเข้ามาเยี่ยมนักโทษชายในแดนเนี่ยในฐานะที่เป็นสาวสองรู้สึกยังไง
ไม่ค่อยชอบค่ะ
รำคาญไหม
<laughs> ก็เรารู้สึกไม่ค่อยชอบรู้สึกรำคาญเวลาผู้ชายแอบอุ้ยเวลาผู้หญิงมาคือแบบผู้ชายจะมองอย่างเดียวเลยก็คือไม่เห็นหัวกระเทยเลยตอนนั้น
เห็นว่าเบลล่ากับโซฟิยาเขาบอกว่าเวลาเข้าไปในแดนชายเนี่ยหวีดวิวกันแบบทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่
ในฐานะสาวสองตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนของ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 งาน
แล้วก็อยู่แล้วก็อยู่ในส่วน ส่วนกลางของงานแหละค่ะแต่พอผู้หญิงเข้ามาก็คือเหมือนไม่เห็นมีกระเทยอยู่ในเรือนจำเลยค่ะ
คือพูดง่ายๆกระเทยหายไปเลย
<laughs> หายไปเลยค่ะ
ทุกคนสายตามุ่งไปที่นักโทษหญิงหมดเลยมุ่งไปที่เบลล่าอะไรคนใหม่หมดเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เราก็ถูกหายไปเลย
หายไปเลย
สาบสูญไปกับกาลเวลา
ใช่
น้อยใจไหมตอนนั้นน่ะ
น้อยใจค่ะบางทีตอนแรกมีแฟนแล้วแฟนเราดูผู้หญิงเนี้ยหูยรู้สึกน้อยใจอย่างก็ไม่รู้
อยากลุกขึ้นไปตบพวกเบลล่าโซฟิยาอะไรวะที่มันเข้ามาในเรือนจำอ่ะ
ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ <laughs> แต่แค่แบบว่าอยากคิดว่า
อืม
เดี๋ยวกูออกไปสวยให้ดูเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสวยกว่าพวกนี้อีกเดี๋ยวก่อน <laughs> ใช่คิดแค่นี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวออกไปสวยกว่าให้ดู อืมนักโทษหญิงเขาเข้ามาในเรือนจำบ่อยไหม
ก็บ่อยนะคะเป็นพวกกิจกรรมเวลาพูดสนทนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ามาบ่อยเดือนหนึ่งกี่ครั้งอะ
ก็จะ บ่อยค่ะ เดือนหนึ่งประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยแหละค่ะ
เวลาเขาเข้ามาเนี่ยนักโทษชายทั้งหมดในแดนก็ต้องไปเจอกับเขา
ต้องเจอค่ะก็ต้องไปเจอ
เห็นเห็นเบลล่ากับโซฟิยาเขาบอกว่าเวลาเขาเข้าไปเนี่ยเหมือนนักโทษชายเนี่ยก็จะ memory ความสวยงามของเบลล่าโซฟิยาไว้หลังจากนั้นก็เข้าเข้าบล็อกไปช่วยตัวเอง
อืม
รู้เรื่องนี้ไหม
อันนี้ก็รู้ค่ะพอรู้
แล้ว
เขาก็จะเก็บ memory card ไว้
memory card ไว้
เขาก็จะเดินไปกำลังบล็อกกันแล้วพวกเนี้ย
หรอ
<laughs> ไปช่วยเหลือตัวเอง
แล้วในฐานะสาวสองรู้สึกยังไง
รู้สึกน้อยใจนะพี่
อืม
รู้สึกว่าอะไรเนี่ย คือแบบว่า เหมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลยอะ
ได้เคยคุยกับนักโทษผู้หญิงมาที่เข้ามาแล้ว
ไม่เคยค่ะ
ถ้าได้คุยจะบอกเขาว่าอะไร
ก็จะบอกว่าอิจฉาเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิจฉาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ามาไม่มีใครสนใจพวกหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ปล่อยเขาเนอะ
<laughs> ค่ะ
แหมให้นักโทษชายเขาได้เจอของจริงบ้างเนอะ
ค่ะ
ใช่ไหมอืมทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่คุณดวงยี่หว่าบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากที่สุดของเรือนจำเนี่ยคือช่วงเทศกาลสงกรานต์
ค่ะใช่
มันเป็นอะไรหรอ
ก็เทศกาลสงกรานต์ทีก็จะเป็นแบบว่าพวกผู้ชายจะจับพวกกะเทยมาแก้ผ้า ลากใต้ตึกเลย
จับผู้จับกระเทยมาแก้ผ้าทุกคนเลย
ใช่ ก็จะจับทุกคนเลยจับลากมาใต้ตึก
ผู้คุมอนุญาต
ก็อนุญาตค่ะวันสงกรานต์
วันสงกรานต์
ค่ะ
แก้ผ้าทั้งตัวเลย
ค่ะแก้หมดเลยกระ
เห็นหมดเลย
กระทืบหัวเอาน้ำปลาราดหัวมั่งอะไรมั่ง
เอาน้ำปลาราดหัวด้วย
<laughs> ค่ะใช่
แล้วไงอ่ะ
โดนข้าวหมงข้าวหมูโอ้ยเละไปหมดพี่ก็ต้องยอมอ่ะวันสงกรานต์
เดี๋ยวก่อนนะเขาเขาเอาข้าวหมูราดด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
คือ แล้วเรามีสิทธิ์วิ่งหนีไหม
มีสิทธิ์วิ่งหนีแต่เราก็หนีไม่ทันผู้ชายมันเยอะอะพี่
หรอ
ใช่
ก็เป็นเป้าให้เขาสาดน้ำ
ใช่
สาดน้ำด้วยสาดน้ำปลาด้วย
ใช่เอาหัว
เอาข้าวราดด้วย
เอาหัวจุ่มในบล็อกในอะไรโหเละไปหมด
หัวจุ่มในบล็อกมันเป็นยังไงอะ
ก็คือเอาหัวเราจุ่มไปในบล็อกในน้ำแบบว่าน้ำแฟบน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ที่มันแกล้งกันเนอะ
ใช่แต่สงกรานต์เขาก็บอกว่ามันเป็นประเพณีแบบนี้จริงๆ
หรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเรารู้สึกสนุกมากเลยเรารู้สึกว่าเราถูก
ถามว่ารู้สึกสนุกไหมตอนที่โดนผู้ชายอุ้มไปหลายๆคนเราก็รู้สึกอุ๊ยสนุกอะมีผู้ชายมาอุ้มหลายๆคน
อ๋อเขาอุ้มด้วยเหรอ
ใช่มาลากเราไปหลายๆคนเลยอุ๊ยเป็นดาวมีผู้ชายมาอุ้มสิบกว่าคนมาอุ้มเราคนเดียว
เออแล้วอุ้มไปไหน
อุ้มไปกระทืบ
กระทืบจริงเหรอ
<laughs> กระทืบจริงๆเนี่ยแหละพี่กระทืบแบบว่าโอ๊ยก็คือแบบเตะเราอะไรอย่างเงี้ย
เตะจริงหรือเตะเล่น
ก็คือเตะเหมือนเตะเล่นๆอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่า
อ๋อเตะเล่น
หลายๆขาอะไรเงี้ยพี่เข้าใจไหม
แล้วแฟนเราว่าไหมอะ
ก็มีหึงนะคะบางทีผู้ชายมาลากไปอย่างเงี้ยก็มีหึง
แต่ว่าเขาก็ต้องปล่อยใช่ไหมเป็นวันสงกรานต์
ค่ะใช่ค่ะเขาจะรู้กันว่าวันสงกรานต์คือปล่อย
ปล่อยแล้วกระเทยคนไหนไม่ยอมได้ไหม
ไม่มีใครไม่ยอมนะพี่โดนหมดทุกคนตัวม่งตัวแม่ทุกคนโดนหมด
หรือแม่โดนหมดด้วย
<laughs> โดนค่ะ
เล่นกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
ก็คือจะให้เล่นประมาณแค่สองชั่วโมงค่ะช่วงก่อนประมาณ ใกล้สิบเอ็ดโมงเงี้ยก็จะเล่นกันแล้วไปยันเที่ยงเลย
อะไรที่ประทับใจที่สุดในที่เราโดนผู้ชายทำอะไรในช่วงสงกรานต์ที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันฟินสุดเลยอะ
คือ ผู้ชายล้วงนมล้วงอะไรอย่างเงี้ยล้วงตูดล้วงอะไรเราอย่างเงี้ย <laughs> ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ในน้ำ
ก็คือช่วงจังหวะผู้ชายมาหอมมาจูบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่โดนลามได้ด้วย
มีลวนลามด้วย
ล้วงนมอะไรได้ด้วย
ใช่หอมเราจับนมเราจับตูดเราอะไรเงี้ย
อุ้ย มือก็จับไม่ได้สิว่าเป็นมือใครมันเยอะมากไปหมดเลย
ใช่มันเยอะเกินใช่ค่ะ
โอ้ย ทุกคนโดนหมดเลย
โดนหมดทุกคนค่ะ
เอ้ยจริงเราอายไหมอ่ะเราทักแก้ผ้าให้คนเห็นหมดเลยอ่ะ
บางทีก็อายนะพี่บางทีก็อายบางทีก็ขอเขาอะ
ขอว่า
บอกไม่ต้องแก้กางเกงได้ไหมอะอะไรเงี้ยเออ
อืมเขายอมไหม
บางคนก็ยอมบางคนก็ไม่ยอม <laughs> ถ้าเราไม่แก้อย่างเงี้ยมันก็ดึงกางเกงเราขาดเลย
และการเริ่มเล่นมันจะมา
เริ่มเล่นมาก็คือพอใกล้สิบโมงอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะเริ่มถือน้ำแล้วถือขันน้ำแล้วเราก็จะรู้แล้วมันเริ่มเล่นกันแล้ว
เออแล้วกระเทยทั้งหมดรวมตัวกันมะ
ไม่รวมค่ะบางทีก็แยกหนีกันหมด
กระเทยจะสามสิบกว่าคนจะ
แยกหนีใช่เพราะรู้แล้วว่าผู้ชายจะเกมเล่นสงกรานต์แล้ว
กระจายกันคนละที่ เออแล้วยังไง
กระเทยก็แอบมุมนู้นมุมนี้กันทีหนึ่งผู้ชายก็จะเดินตามหากันแล้ว
อ๋อเล่นซ่อนหากับผู้ชายด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายเจอดวงยี่หวาปุ๊บได้ยังไงดวงยี่หวาทำไง
อุ้มเลยก็คืออุ้มเลยอุ้มไปเลยค่ะ
อุ้มเลย แล้วตอนนั้นดวงยี่หวามีเสื้อกางเกงไหมหรือไม่มีมีแล้วจะขอเขา
มีมีค่ะ ค่ะ
ว่าขอกางเกงหน่อย
อย่าถอดกางเกงได้ไหม
ถ้าเขาไม่ยอม
เขาก็ฉีกของเรา
เขาก็ฉีกเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมือเบอร์แล้วก็จะมากันหมด
ล้วงเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออใครอยากลวนลามก็ลวนลามใครอยากเตะก็เตะ
ค่ะ <laughs> ใครอยากกระทืบก็กระทืบ
อุ้ย อุ้ย
แต่ส่วนมากสวยๆก็ส่วนมากสวยๆก็จะโดนแค่แบบว่าโดน
อ๋อ
กดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะล้วงนมล้วงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แสดงว่าไม่ได้กระทืบทุกคน
ค่ะใช่
แล้วแต่คนไหนน่ารักก็จะโดนล้วงอย่างอื่นมากกว่า
ใช่ค่ะใช่
โอ้แสดงว่าเป็นวันฟินของผู้ชายในเรือนจำมากสิ
ใช่ค่ะ ก็เป็นวันที่สนุกอีกวันหนึ่งค่ะ
ถามจริงๆอยากให้เลิกเทศกาลสงกรานต์ในคุกแบบนี้ไหม
ไม่นะคะอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
หรอ
ค่ะ
อยากให้เพิ่มวันไหมมีแค่สิบสามวันเดียวดิ
ใช่ค่ะก็จะให้มัน
ควรจะมีสิบสี่สิบห้าไหม
ก็ควรที่จะมีนะคะ <laughs> ค่ะอยากให้เจ้าหน้าที่เพิ่มให้
มีเพิ่มเหรอ <laughs> จ้า จ้า เจ้าหน้าที่ก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ
<laughs>
มันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ทางคุณดวงยี่หวาเนี่ยหวาดวิตกกังวลมากคือกลัวจะโดนอุ้ม
ใช่ค่ะ
โดนอุ้มก็คือจะถูกย้ายเรือนจำไปเขาจะย้ายไปเรือนจำไหนอะ
ค่ะ ระยองค่ะช่วงนั้น
เรือนจำระยองมันน่ากลัวยังไงอะ
น่ากลัวมากเพราะว่าเป็นเรือนจำที่โหดที่สุดที่ต้องฝึกหนักที่สุด
คือ แล้วก็ เป็นนั่นไปเป็น supermax มา
ใช่ค่ะต้องไปขัง supermax ก่อน
หมายถึงว่าถ้าเขาอุ้มดวงยี่หวาไปดวงยี่หวาจะต้องไปเข้า supermax
ค่ะ
ก็คือโดนขังเดี่ยว
ค่ะต้องโดนขังใช
ในห้องแคบๆคนเดียว่ เหตุผลที่เขาจะอุ้มเราไปเพราะอะไรอะ
เราดื้อค่ะหนูดื้อดื้อ
เราดื้อ เราเคยทำผิดสามเรื่องใช่ไหม
ค่ะสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็คือ
ยกพวกตีกัน
ยกพวกตีกันกับตระกูลโอรส
ค่ะ
เรื่องที่สองคือ
เตะหน้าแม่หมอค่ะ
เตะหน้าแม่หมอซึ่งเป็นแม่หมอเป็นหมอนวดของนายเรื่องที่สามคือ
ค่ะ มีเพศสัมพันธ์ต่อบนกองงานเจ้าหน้าที่ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์บนกองงานเจ้าหน้าที่ต่อหน้าวงจรปิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสามเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขาก็เลยจะอุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นร้องไห้
ร้องไห้อย่างเดียวเลยก็คือไม่อยากไปก็คือถ้าอุ้มไปก็คือหมดแน่นอนสภาพเราต้องแบบ ต้องไปเป็นผู้ชายแน่นอนเลยเพราะมันฝึกหนักต้องดำต้องแบบว่าโอ้โหหนูกังวลทุกอย่างตอนนั้น
คือเราจะกลายเป็นผู้ชายอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
และสำคัญคือเราไม่เคยโดนขังเดี่ยวเลย
ใช่ไม่เคย
จะอยู่ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ไม่พูดไม่จากับใคร สุดท้ายรอดเพราะว่า
เป็นโควิดค่ะโควิดมาช่วยชีวิต
เหรอเขาก็เลยไม่ย้ายไป
ค่ะ ใช่เพราะมันเป็นโควิดก็ต้องปิดแดนปิดเรือนจำ
อืม อืม ใจชื้นเลย
ใจชื้นเลยค่ะก็คือ ติดมาอยู่ประมาณสามสี่เดือนนะคะ ก็คือเรื่องก็เริ่มเงียบ
อืม
แล้วเราก็ใกล้ปล่อยแล้วช่วงนั้น
ก็ปล่อยแล้วโอเคก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ไม่โดนไป
ค่ะ
ย้ายเรือนจำเนอะแต่ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่คุณดวงยี่หวาพูดให้เราฟังเนี่ยก็คือเรื่องของ
ใช่ค่ะ
นักโทษคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่มีญาติไปเยี่ยมชื่อ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอยเขาติดคดีอะไรอะฮะ
ค่ะ เขาโดนมาคดีกับ พี่สาวเขาอีกคนนึงก็คือเป็นกระเทยอีกคนนึงค่ะเข้ามาด้วยกัน โดนคดียามาสองคน
ไม่มีญาติไปเยี่ยมเลย
ไม่มีญาติเลยค่ะ
การที่ไม่มีญาติไปเยี่ยมก็คือก็ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้เลย
บุ๊ก นางสวยไหมอะ
ไม่สวยค่ะ
การที่ไม่สวยก็ไม่มีขาใหญ่มาเลี้ยง
ใช่
และชีวิตจะดำเนินต่อไปได้ยังไงอะ
ก็ต้องรับงานนะคะ
รับงาน
ค่ะ
งานที่รับได้มีงานอะไรบ้างอะ
ก็แค่ <laughs> รับงานก็คือเหมือนว่าไปให้บริการทางเพศอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโสเภณีในเรือนจำ
ค่ะต้องแอบไปอะไรเงี้ย
มารับงานได้ทุกวันมาก
ก็แล้วแต่บางวันนะคะบางวันเนี่ย แล้วต้องดูเวรเจ้าหน้าที่อะค่ะ ว่าวันไหนโป่งวันไหนไม่โป่ง
อ๋อถ้าเจ้าหน้าที่คุมเข้มกว่านั้นก็รับงานไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อู้อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ชีวิตก็เหนื่อยแย่นะเป็นโสเภณีทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ถามจริงๆอ่ะไม่สวยนี่ไม่มีใครเอาเลยจริงๆหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
เอาเอาได้แต่เป็นครั้งคราวจ๊อบจ๊อบไปจะมาจะมาเลี้ยงอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ ไม่ได้เลยไม่มีใครเอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ คุณดวงยี่หวาพูดกับน้องๆที่เป็นกระเทยเป็นสาวสองและไม่สวยและมีโอกาสทำอะไรที่ผิดกฎหมายว่าชีวิตเป็นยังไงอ่ะ
ก็หนูอยากจะบอกว่าการที่ทำ สิ่งผิดกฎหมายมันไม่ดีค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆหรือน้องๆเข้าไปอยู่ข้างใน มันลำบากค่ะ ไม่อยากให้ไปทำงานที่แบบว่า
และ
และช่วงนี้ข้างในเขาปราบปรามเรื่องนี้ด้วยค่ะ ก็เลยไม่อยากให้น้องๆทำผิดกฎหมายหรือว่ากลับมาทำแบบอาชีพแบบเดิมๆอยากให้ออกมาแล้วแบบ หางานหาการทำที่มันดีๆอะค่ะ
และบอกเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าถ้าเป็นสาวสองแล้วไม่สวยอะถ้าเขาอยู่เรือนจำแล้วไม่มีญาติเยี่ยมเป็นยังไง
ก็คือพวกสาวๆที่ถ้าจะเข้ามาในเรือนจำนะคะที่ แล้วถ้าไม่มีญาติด้วยก็คือเข้ามานะคะก็ต้อง ไปรับงานนะคะพี่ไปรับงานค้าประเวณีหลังลาวหลังอะไรเงี้ยค่ะได้ ได้นมหกกล่องได้กาแฟฟอยล์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันไม่คุ้มกันนะคะ ก็เลยอยากไม่อยากให้เข้ามา
อืมมันลำบากขนาดไหนอะ
ลำบากมากค่ะพี่ก็คือการที่สาวสองที่ไม่มีญาติแล้วก็ไม่สวยด้วยนะพี่ก็ต้องไปซักผ้ารับจ้างซักผ้า รับจ้างเก็บผ้าให้เขา ก็คือต้องรับงานทุกอย่างอะค่ะ ต้องห้ามขี้เกียจด้วยนะคะพี่ถ้ายิ่งขี้เกียจใหญ่ก็ยิ่งไม่มีกินเข้าไปใหญ่เลย
ลำพังอาหารหลวงนี้เป็นไงบ้างอะ
น้อยค่ะ
ปริมาณน้อย
น้อยค่ะ
ไม่พอหรอ
ไม่พอกินนะคะตรงนี้
อื
ช่วงที่หนูอยู่นะคะ
ม มันมีเรื่องของโคมเขียวอะไรคือโคมเขียวอะ
อ๋อโคมเขียวก็คือที่รับงานเลยค่ะ
ที่รับงาน
ค่ะ
มันเป็นยังไงอะฮะ
ก็คือมันเป็นโคมเขียวที่เขาเกมเพิ่งเกมกันไปอะค่ะเขา
โคมเขียวมันคืออะไรมันคือสถานที่รับงาน
มันไม่ใช่เป็นสถานที่รับงานค่ะเป็นสถานที่ที่กระเทยชอบแอบเข้าไป ไปมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ตรงไหนของเรือนจำอะ
มันอยู่ข้างในเรือนจำแดนแดนสี่ค่ะ
มันมีที่เปี่ยวเหรอ
ที่เปี่ยวค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นสามารถไปมีอะไรกับใครก็ได้
ปิดไปแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อเหรอ
เพราะกระเทยไปทำเกมไว้ค่ะ
รู้เรื่องมาทำไมก็ไปทำเกม
<laughs> ก็ พอรู้นะคะก็
เออเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มีกระเทยแอบเข้าไปค่ะมีมีกระเทยไปแอบเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กัน
อืม
แล้วนายจับได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยปิด
ค่ะก็เลยปิด
โอเค คุณนุ้ยวาบอกว่าตอนที่มีแฟนคนที่สี่เนี่ยคือจอมเนี่ยตอนนั้นใกล้จะออกจากเรือนจำแล้วเนี่ยสรุปแล้วคือคุณดวงยี่หวาออกจากเรือนจำก่อนหรือว่าจอมออกก่อน
หนูออกก่อนค่ะ
แล้วลาจอมเขามา
ก็ล่ำลาค่ะ
บอกเขาว่า
บอกว่า จะปล่อยแล้วนะ
อืม
ขอเงินกลับบ้านด้วย
อุ้ย จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเขาให้มา
ให้หมื่นหนึ่งค่ะ ให้เป็นเงินสดให้ไปเอาที่ป้าเขาแม่เขาโอนมาให้จากเยอรมัน
ให้อยู่ที่ป้าเขาหมื่นหนึ่งแล้วป้าเขาอยู่ตรงไหนอะ
ค่ะ ค่ะ เขาป้าเขาอยู่ บางกะดี
อ๋อก็คือให้ไปหาป้าที่บางกะดีแล้วไปหาป้า
ใช่ค่ะ ไปค่ะ <laughs> ได้หมื่นหนึ่งค่ะ
แล้วได้มา เฮ้ยทำไมจอมเขาใจดีกับเธอมากเลยนะ
ใช่เขาใจะดีค่ะ
แล้วเขาบอกกับเธอว่าอะไรอีก
เขาก็บอกว่า เนี่ยแล้ววันที่เขาปล่อยมารับด้วยนะ
แล้วเขาจะออกมาเมื่อไหร่
เขาก็ อีกนานค่ะพี่
แล้วจะไปรับเขาไหม
ไม่อะค่ะ
ทำไมอะ
ก็ตอนนี้มีแฟนใหม่ไปแล้วอะ
ลืมไปแล้วลืมจอมไปแล้ว
ก็ ค่ะใช่ก็คือ
จะไม่ไปรับเขาด้วย
ก็ไม่ไปรับค่ะ
หนูเคยบอกโอ๊ตอะโอ๊ตลืมหนูแต่นี่หนูก็ลืมจอม
ใช่ก็คือข้าง <laughs> เดี๋ยวก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปเยี่ยมจอมไหม
ก็มีไปครั้งหนึ่งค่ะ
เหรอแล้วไปบอกเขาว่า
ได้แค่นั้น ก็ไม่ได้ไปบอกว่าอะไร
อืม
แค่ไปซื้อของให้เฉย
เอาไปซื้อของให้ไปทักทายเขา
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเขาก็ให้ป้าฝากเงินให้หมื่นหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีแฟนใหม่แล้ว
ค่ะ
เหรอชื่ออะไร
ขออุบได้ไหมคะแต่หล่อมากเหมือนกัน
อุ้ยหล่อมากเหมือนกัน
ใช่ก็
แล้วแล้วเขารู้เรื่องความเป็นมาของของโดยี่หว่าไหม
ก็รู้ค่ะเพราะเคยอยู่ข้างในด้วยกันมาเหมือนกัน คนที่มาอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ
อ๋อแฟนคนที่ห้าปัจจุบันนี้เขาเคยอยู่ในเรือนจำด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วไปเจอกันได้ยังไงอะ
ก็มาเจอกันในเฟซเนี่ยค่ะปล่อยกันมาก่อนก็เลยทักคุยกัน
ทักคุยกัน
ค่ะ
อืมเพิ่งเป็นแฟนกันมากี่เดือนละ
ก็ จะสองเดือนแล้วค่ะก็อยู่ด้วยกัน
จะสองเดือนแล้ว โอเคไหมความรักครั้งนี้
ก็โอเคนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ดีค่ะ
เหรอแล้วตอนนี้ช่วยกันทำงานยังไงอะ
ช่วยกันทำมาหากินก็คือเขาก็ทำงานของเขาเราก็ทำงานของเรา
แล้วตอนนี้ดวงยี่หว่าทำอะไรอะ
หนูทำงานอยู่ร้านอาหารค่ะร้านหนึ่ง
อืมทำงานร้านอาหารร้านหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ปล่อยตัวมาเนี่ยใครมารับเรา
แม่กับพ่อค่ะ
แล้วเขาบอกกับเราว่า
บอกให้ทำตัวใหม่
ทำตัวใหม่
ค่ะ
และเชื่อฟังแม่ไหม
ก็เชื่อค่ะ
เหรอแต่เมื่อเร็วๆนี้คุณแม่ได้จากไป
ใช่ค่ะ เพิ่งเสียไป
เราได้บอกอะไรกับแม่ไหม
ก็บอกค่ะ บอกว่าหนูจะตั้งใจทำตัวให้ดีที่สุด ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง
สัญญากับคุณแม่ว่าจะเป็นคนใหม่
ค่ะ
ไม่ผิดคำสัญญาแน่นะ
ไม่ผิดค่ะ
พี่ก็เชื่อว่าดวงยี่หวาจะไม่ผิดคำสัญญาของแม่เพราะดูจากวิธีการพูดแล้วก็ความคิดของดวงยี่หวาแล้วเราเชื่อว่าดวงยี่หวาเข็ดกับ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่อยู่ในเรือนจำมากว่าห้าปีนะครับแล้ววันนี้คุณดวงยี่หวาได้ใช้ชีวิตใหม่มีอนาคตใหม่แล้วก็ที่สำคัญมีแฟนคนใหม่อยากให้แฟนคนใหม่พาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกนะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ขอบคุณดวงยี่หวานะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสารสกัดถั่งเช่าคอร์ดิเชนนะครับสำหรับคนที่ นอนไม่หลับกลางคืนนะครับตื่นมากลางดึกไม่รู้จะนอนต่อยังไงดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยของคุณมาแล้วนะครับทานคอร์ดิเชนหนึ่งเม็ดก่อนนอนแล้วคุณจะนอนหลับสนิทเลยนะครับและที่สำคัญจะช่วยทำให้ภูมิร่างกายของคุณแข็งแรงป่วยได้ยากขึ้นและช่วยลดน้ำตาลในเลือดโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับใช้สารสกัดถั่งเช่าช่วยบำรุงสุขภาพของคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่กับรายการถามได้จัญทางช่อง YouTube รวมหัวทีวีอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ